ถ้าไม่ฝึกวันเนี้ยแล้ววันไหนจะเป็น ถ้าลูกค้าเสนองานมาบานเฟียมอย่างเงี้ยแล้วเราทำไม่เป็น เราจะปฏิเสธหรือเราจะรับงาน ถ้าจะรับงานเนี่ยเราก็ต้องยอมอดทน ยอมที่จะพาตัวเองเนี่ยมานั่งเรียนนะ ก็มีหลายคนที่แชทมาถามว่าจะให้รับจ้างตัดประกอบ จะบอกไว้ตรงนี้เลยนะว่าทางเราไม่ได้รับติดตั้ง ไม่ได้รับผลิตเราขายอย่างเดียว แต่เราจะให้ความรู้ เราจะ train จนจากคุณไม่เป็นจนคุณทำได้เลย ส่วนจำนวนวันอยู่ที่ความสามารถของเราประสบการณ์ของเรา เราการันตีไม่ได้ว่าคุณมาเนี่ยคุณจะกี่วันถึงจะเป็น มาเรียนเป็นไงบานเฟี้ยมห้าบาน
จะเป็นยากหน่อย แล้วก็โดนด่าตั้งแต่เช้าแล้วครับ ถ้าบากโบหรือว่าพลาดหนึ่งมิลอะไรไม่เนี่ยโดนแน่นอน เพราะว่าพี่เขาโหดมาก แต่เป็นแน่นอนครับ ใช่ครับ
สอนแม้กระทั่งหลักการคิดว่าใช้บานพับกี่ตัวสั่งของรอบหน้าสั่งเป็นไหม
ครับ เป็นครับ
สอนทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติจริง
ถ้ามาแล้วเป็นแน่นอน แต่ต้องใส่ใจหน่อยนะ ไม่ค่อยใส่ใจมันก็จะเป็นยากหน่อย
แต่นี่ทีมงานคึกคัก
เขาเรียกร้อนวิชา รอบหน้ามาจะเป็นชุดยูโรมาแน่นอนครับ
ยังไงก็ต้องพูดดีไม่พูดดีได้ไง ยืนเฝ้าสัมภาษณ์อยู่เนี่ยนะ